เราก็ใช้วิธีการมาสี่อย่างแหกดูส่องดม อย่างเงี้ยเราดูว่า
แหกนะที่นี้คือแหกหมายถึงแหกตัวกระเป๋าดู
แหกกระเป๋า ใช่กระเป๋ามันมีซับในมันดูแล้วเนี่ยมันสวยไหมซับในมันเป็นหนังแท้ไหมบางทีของปลอมนะแหกปั๊บแคลกเลย งานไม่เนี้ยบจับได้แต่พอดึงขึ้นมาปั๊บอ๋อยังเป็นทรงอยู่ใช่ไหมขนาดถ้าเกิดกระเป๋าที่เป็นแม่เหล็กใช่ไหมแล้วใบไหนเป็นซิปนะเขาจะซิปเนียนสวยเลย
อ่าโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ถือว่าสวยแล้วเบื้องต้นเราก็มาดูว่าเฮ้ยโค้ดมันมีไหมกระเป๋าทุกใบมันต้องมีโค้ดนี่มีโค้ดแน่น
อ่า ค่ะ อืม
ระยะฟอนต์สวย
อื ม
brand stamp ระยะห่างสวยงาม แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้เราก็ต้องเราดูกันดูนี่ดูอะไรดูมันเป็นทรงหรือเปล่าเคยเจอของปลอมนะมันจะไม่เป๊ะเพราะอะไร
อืม ค่ะ
ของปลอมบางทีนะตรงนี้นะห้านิ้วนะ
ค่ะ
ตรงนี้สี่นิ้วเอานี่ใส่วัดมาวัดเลยส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องเป๊ะถ้าไม่เป๊ะตีไว้เลยปลอมอันต่อไปเราใช้เครื่องมือส่องนิดนึง
สองอืม
อะไหล่ส่องนิดนึงว่าอะไหล่มันคมไหมเรียบร้อยไหมชัดไหมส่องทั้งใบเลยส่องอะไหล่ส่องหัวซิปส่องหางซิปส่องมันทั้งใบเลยว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่อะไหล่มันจะมีคลื่นๆ
อืม อืมก็คือไม่เนียนอ่าโอเค
ไม่สวยงานโหลไม่เนียนไม่สวยอันนี้เป๊ะเห็นไหมคะสวยสวยสวยเหมือนชุบทองมาอ่าอันนี้สวยงามเลยใช่ส่องแล้ว
สวยงาม อืมเปล่งปลั่งส่องไปแล้วอ่าคราวนี้ดมดมอะไรคะคุณปู
สุดท้าย ดม ดม กระเป๋าส่วนใหญ่นะของแบรนด์เนมอะที่ทำด้วยหนังแท้มักจะหอมหอมนม
ค่ะ หอมนมอะไรอยากดมแหละ <laughs> หอมนม
เขาบอกว่า เขาบอกว่า ใช่เขาบอกว่า กระเป๋าอะเขาทำจากหนังสัตว์แท้ไงเขาเลี้ยงเลี้ยงด้วยนม
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเปิดมาเนี่ยเราเคยได้ยินนะหุ้ยดมแล้วหอมแต่ทำไมถ้ามันเหม็นแล้วเป็นของปลอมเพราะเขาทำแบบ
อืม ค่ะ
พี วี ซี พียู
อ๋อ
มันเป็นสังเคราะห์มันก็เลยเหม็นกาวนั่นแหละเราก็เลยต้องดมถ้าเกิดว่าดมเหม็นเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยไอ้สี่อย่างที่ตรวจมันทั้งแหกแล้วทั้งดูแล้วส่องแล้วดมแล้วสี่อย่างไม่ผ่านคือจบ
อ๋อ